โน้นสาลาลับตาเมสิกมเมไปให้เอาไข่มาหาเม,มไปหน้าเอาป่ามาป่นเม,มเลียงมนเข้าป่าสวนมนเดือกอ่อนสซนมันลุกมันตื่นลุ ไตกระบองเสียงทุ่มทุ่มขี้เยียวใสเมเลียงลูกน้อยเม้นมันยากมันช้าพ่ออยากษาลูกผัวไปบวชสร้างพนวดในศาสนาใหญ่ขึ้นมาให้เจ้าไปไหว ขันเป็นายให้เจ้าไปบวชได้ยิ่งอยู่ดในศีลในธรรมพ่อจำนำคุณพ่อคุณเม่พ่อได้แกดึงขึ้นสวรรค์นนนสาลาลับตาเมสิกืม ขอเจริญพรสุขสบายดีสถานยนยมทุกท่านทุกคนยินดีต้นหับเขาสู่ส่องพญาธรรมคำสอนเมนี้พระอาจารย์จะได้นำเอากติธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพอ่อของแม่ที่ว่าได้สั่งสอนลูกไว้ในตังแต่สมัยขั้งบุหารเมื่อว่าสูพ่อเม่พีีนองฟังคำสุภาษิตท,ที่อาจารย์ได้ขึ้นต้นไปในเมื่อกี้นั้นเป็นคำกลมลูกของนางอ่อนสี ที่ความลูกคงเพิินในสมัยก่อนที่พันลานาถึงในสมัยก่อนนั่นบุท่านมีไฟฟ้าในเมืองลูกหายย่ำกางคืนแล้วก็ได้ลูกมาไต่กระบองเพื่อจะเอาลูกกินนมหรือว่าเอาลูกขึ้นไกวส่อูเพื่อให้ลูกรับแต่หากว่าลูกบ่รับเมรคนยังบ่ได้นอนมันแสดงออกถึงความถูกความยากของการเลี้ยงลูกเพลินจังว่าเลี้ยงลูกน้อยเมนมันยากมันซาพ่ออยากซาลูกพัวไปบวชสร้างพนวดในศาสนา ใหญ่ขึ้นมาให้เจ้าไปไหวขั้นเป็นทรายให้เจ้าไปบวชได้ยิงหนวดในศิลในธรรมพ่อจำนำคุณพ่อคุณเม่พ่อได้เกดึงขึ้นสวรรค์นอนสลารับตาเมิโกมคำเพียงเมนีเอ้ยคำเพียงเมียนีเอ้ยนั่นคือความปรารถนาของพ่อของแม่ที่มีตัวลูกในเมือได้ลูกมาแล้วก็อยากพึงพาอาศัยอยากให้ลูกไปบวชเรียนเขียนอ่านเพื่อศึกษาทรมวิน หรือว่าในเมื่อตายไปแล้วออก็ยังให้บุญกุศลที่ลูกได้บำเพ็ญมานั่นได้สวยพอสวยเมเพื่อบให้ตกนรกเพื่อให้ได้ขึ้นสวรรค์เพิ่อจังหวาพ่อจำนำคุณ่อคุณเมพ่อได้เกยดึงขึ้นสวรรค์อันนั้นคือความปรารถนาดีของ่อของเมตัวลูกในน้อยบุญคุณของ่อเมนี่นักกึ่งโทลนีไพ่พยา,ยาเยียงหนบหากสิดีเมื่อนะ้า ไขผู้ว่าจาตานไทรงเครือน้ำตาลังบาปโทฟ้าเวนกำนันโทเพนดินพูนแล้วพอเมบุหานเพิ่นได้บรรยายไว้ว่าพอเมหักลูกนี่ยิ่งกว่าทั้งหลายขั้นว่าเมีนลูกตายกสิตายน้ำได้ขั้นลูกเจ็บลูกไข่หายใจบบคอยลงบาดว่าลูกเศร้าไข่พอปันไดนังเมือง ย่าเมาลูกไห้นั่นเมกะไห้น้ำกันคันเม่นย่ามลูกหัวเมกะดีใจแท้คันว่าลูกโตขี่เม่นปันดาฮีกับพ่ออยู่บาดว่าลูกผูู้อื่นขี่ทมบเลี้ยวกับว่าเม่นล่างเถื่อลูกหากขี่กลางคืนท่าเสือท่าฮอนพ่อเมพพ้อมทั้งมุงมานบังพ่อเมก็นอนรับเส,สียบซอยบบหูเม่อทั้งเม่นก็เลยนอนน้ำกันหลุดเลยจนแจ้ง จนว่าขี่มันเหงงเมงวันบบอยากเบิงขันว่าขี่ใส่แล้วดมแหลวว่าโบาเมน้นพ่อเมเลี้ยงลูกน่อยซามสี่ใหญ่เป็นคนกินขี่มดหลายกองจังคอยวางมือได้ล่างคนนั้นเพื่อนหักเลี้ยงใหญ่แหลวเพื่อนปลเล่าลืมคุณเสียคือจังเพิ่นบไดเอาตุนเขาอยู่ในขั้นทองเม คือจังเพิ่นสเสด็จลงมาต่างเต่้าลงมาแล้วผัดใหญ่เองขั้นวะหูจังสันสาอาดสัวนักนาะความคิดมันบบมีหีใส่บุญจอมเจ้าไผผููมีความขึดตื่นตึกตองปูหูเมือ่อเลึกและตื่นคันิ่งหูจังเห็นฟังเดอฟูงสาวเสือยิ่งไซสาวเบาว ย่าได้คิดหมตื่นคืนเว้าวาเตโตมันบมมีไผสินอนแต่แค้งความกินล้มก็หากใหญ่โมมีไผสีเป็นจังสันในห้องโลกคนในทางพระพุทธศาสานานั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทรงตรัสไว,ว้ว่าลูกนั่นมีอยู่สามจำพวกจำพวกที่หนึ่งพป็นน้องว่าอาภิสาตบุตร อาิสาตบ,บุตรแปลว่าลูกที่ดีว่โพวว่โกเมจำพวกที่สองเพื่อนห้องว่าอนุสาตบ,บุตรอนุสาตบ,บุตรคือลูกที่เสมอกับโพอกับเมส่วนจำพวกที่สามเพื่อนห้องว่าอาวาสาตบ,บุตรคือลูกที่ส่วที่เลี้ยวไหล่กโพรโกวเมและเพื่อนยังเด็ดตาดไว้ว่ายังมีลูกพิเศษอีกจำพวกหนึ่งเพื่อนห้องว่าเศษโถปุตตานามัสสาว เศโทปุตตานมัสสาวโวคํำว่าเศธโทปุตตานมัสสาวโนั่นไปว่าลูกที่พิเศษบุคคลที่พิเศษคือบุคคลที่ยอมหับฟังคําสั่งสอนของ่อของเมคือลูกในสามจำพวกนั่นที่เอ่ยมาคือลูกที่ดี่กโ่โกเมลูกที่เสมือักพ่โกเมลูกที่ส่วนโกโ่โกเมในสามจำพวกนั่นก็บได้เปเสมือไปว่าจะฟังความของ่อของเมหรือว่าจะบูซาโอเมจะยก่อเมไว้ในที่สูง เพ่ต้นแม่ลูกที่ดีกอผวขเมกขหากมีหลายอาแต่ว่าบ่ได้หมายความว่าลูกจําพวกเหล่านันสิฟังความผัวความเมเสมอไปนั่นแล้วปัจจังวายังมีลูกจําพวกหนึ่งซึ่งเป็นลูกที่พิเศษคือเสทโทปุตานามัสาวซึ่งเป็นลูกที่นมัสการเข้าหลบบูซาพัาเมยยอ่อผเมไว้ที่สูงปาดุกปิงเต็มผ้าสังบอยากสังมาดันดันดินกินเขาา้าใบเกลอยดเนาะ พ่อแม่นั่นเป็นผู้ที่เลี้ยงลูกมาแล้วหาอันจบอันงามมาให้ลูกใส่หาอันดีอันงามมาให้ลูกเอลูกย่องหาของเสียบของนัวมาให้ลูกกินอาจจะว่าลูกบางคนนั่นเพิ่นบ่สนใจพากันไปกินเหล่าไปกินยาไปติดการพนันหรือว่าไปเสียบิดของมันเมาทั้งหลายทั้งปวงของมันเสียบมันนัวของมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกกยปัดบ่พากินกินไปหากินตั้งแต่ของมันสิทำลายห่างกายทำลายจิตใจนั่นแหละเป็นจังว่า ปลาดุกปีงเต็มผ้าสังบอยากสังมาดันดันดินกินเข่าใบาเกลือกากินปิงสิไปฆ่าคอเ้งเพื่อค่าแกงสิไปหล่มเคืองวังคือในลักษณะที่ลูกเต่านั่นไปทำอันใดบดดีบองงามมาแล้วผู้ที่สิเป็นโทษเป็นหนีก็คือพ่อคือแม่เพื่อจังหวากากินปิงไปฆ่าคอแห้งกากินปิงก,ก็คือลูกเต่าไปกระทำความพิษ ในเมื่อถือเขาบาปไม้ใส่โทษมาแล้วผู้ที่หาพีโซผู้ที่ไปเสียเงินเสียคำผู้ที่เป็นโทษเป็นหนีก็คือโ่อคือเม่นั่นแหละเพิ่งวา่ากากินปีงไปคาคอแห้งบันนี่เฮือคาเก่งสิเป็นหลุมเคืองวังก็เปรียบเสมือนลูกที่บบฟังความพ่อความเม่ในเมื่อไปทําสิ่งที่มันบดีโบางามมาแล้วพ่อแเมย์บอกให้เปลี่ยนพ่อแเม่บอกให้เศร้าลูกก็ยังบ่เศร้าลูกก็ยังบบยา ยังที่จะทําอันทีส่สัวอันทีหายอันนั้นสืบต่อไปนั่นเปิดจงห้องว่าเพื่อคาเก่งในเมือสุดท้ายแล้วซีวิตในบ้านสุดท้ายก็จะพบแต่ความหายนะก็จะพบแต่ความบวดวาย้อนบ่กฟังคําของผัวของเม่นั่นเปิดจังหวะเพื่อคาเก่งสีไปหลมเคืองวังอันนั้นก็คือคําสุภาษิตบูฮานหรือเรื่องในหน่อยที่ว่าพระอาจารย์แนะนำเอามาเบาส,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 ส่พีสู่นงสู่พเมพี่นองฟังในวันนี้ ถ้าหากว่าฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วถือใจฝากกดไลค์กดเซและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ในการทำคลิปโตๆไปน้ำเดอ้อขอบใจหลายๆสาธุสาธุสาธุ